สำหรับเนื้อหาที่เราจะมาคุยกันในวันนี้นะครับ เป็นเรื่องราวของคำพ้อง หลังจากที่เราได้เรียนเรื่องคำมูล คำผสม คำซ้อน คำซ้ำ มาแล้วเรียบร้อย วันนี้เป็นเรื่องราวของคำพ้องครับ คำพ้องที่เราจะรู้จักกันมันมีลักษณะเป็นยังไง คำพ้องดังที่เราเรียนเรื่องคำมูลว่า คำมูล คำบางคำในภาษาไทยของเรา คำคำเดียวมีหลายความหมาย หรือว่าคำหลายๆ คำมีความหมายเดียวกัน คำบางคำออกเสียงเหมือนกันคนละความหมาย คำบางคำเขียนเหมือนกันออกเสียงต่างกัน ความหมายต่างกัน นั่นคือเรื่องราวของคำพ้องที่เราจะมาคุยกันในวันนี้ครับ คำพ้องคืออะไร คือคำที่มีการเขียน อาจจะเขียนเหมือนกัน แต่เวลาอ่านออกเสียง ออกเสียงต่างกัน หรือเขียนต่างกัน ออกเสียงเหมือนกัน หรือคำบางคำทั้งเขียนเหมือนกัน ทั้งอ่านเหมือนกัน ความหมายต่างกัน หรือคำบางคำเขียนต่างกัน อ่านออกเสียงต่างกัน แต่ความหมายไปเหมือนกัน เพราะฉะนั้นนี่คือลักษณะของคำพ้องครับ ดังนั้นเราจึงจำแนกคำพ้องออกเป็น 3 ชนิด 1. คำพ้องรูป ก็คือเขียนเหมือนกัน 2. คำพ้องเสียง ก็คือเขียนต่างกันแต่ออกเสียงเหมือนกัน 3. คำพ้องความหมาย ก็คือคำที่เขียนต่างกัน ออกเสียงต่างกัน แต่ความหมายเหมือนเดียวกัน เพราะฉะนั้นคำพ้องเราเลยจำแนกออกเป็น 3 ชนิดนี้ เราดูอย่างง่ายๆ ว่าพ้องรูป พ้องเสียง พ้องความหมายนั่นเอง มาดูตัวที่ 1 ก่อน คำพ้องรูปคืออะไร รูปก็คือหน้าตาของมัน พยัญชนะ สระ วรรณยุกต์ เขียนเหมือนกันเป๊ะ เขียนเหมือนกัน แต่เวลาอ่านออกเสียงกลับอ่านออกเสียงแตกต่างกัน แถมไม่พอ ความหมายก็ต่างกันไปด้วย เพราะฉะนั้นเวลาเราอ่านคำพ้องรูปตรงนี้ เราต้องพิจารณาอย่างถ่องแท้ ต้องดูบริบท ต้องดูเนื้อความประกอบด้วย ว่าเนื้อความประกอบตรงนั้น เราเจตนาต้องการให้มีความหมายว่าอย่างไรกัน สังเกตคำง่ายๆ ตัวอย่างเอาคำว่าอะไรดี เอาคำว่า เพลา คำตัวนี้ครับ ตัวนี้ คำว่าเพลาตรงนี้ เวลาเราเขียนว่าเพลา เวลาเราเขียนว่าเพลา เราก็สามารถอ่านได้สองลักษณะ ลักษณะที่หนึ่ง เราอ่านว่าเพลาจริงๆ เพลาที่แปลว่าเวลา หรือเราจะอ่านว่าเพลา เช่นรถคันนี้เพลารถ เพลาล้อ เพราะฉะนั้นนี่คือลักษณะของคำพ้องรูปครับ เขียนเหมือนกัน แต่ออกเสียงต่างกัน แถมไม่พอความหมายก็แตกต่างกันไปด้วย ลักษณะการสังเกตเราจะต้องดูบริบทอาศัยเนื้อความประกอบว่าเจตนาของคำตรงนี้จะอ่านว่าอย่างไรกัน เพราะฉะนั้นเราก็เลยมีหลักการสังเกตว่าคำพ้องรูป มันพ้องรูป สิ่งที่มันเหมือนกันก็คือเขียนเหมือนกันครับ เขียนเหมือนกัน แต่เวลาเราออกเสียง ออกเสียงต่างกัน แถมไม่พอ ความหมายก็ต่างกันด้วย เราสามารถพิจารณาคำพ้องรูปครับ ว่าคำพ้องรูปคำที่มีรูปเหมือนกัน อ๋อ มันเขียนเหมือนกันจ้า เขียนเหมือนกัน แต่เวลาเราออกเสียง ออกเสียงไม่เหมือนกัน ความหมายก็ต่างกันไปด้วย ตัวอย่างเช่น คำแรก คำนี้ คำนี้ถ้าเราเห็นปั๊บ เราจะอ่านว่ายังไงดี เราจะอ่านว่ายังไง มันอ่านได้สองแบบครับ ถ้าอ่านแบบที่หนึ่ง เป็นหอหีบนำ หอนำนอแอแหน หอนำนอแอแหน เป็นชื่อไม้ล้มลุกชนิดหนึ่งครับ ก็คือจอกแหน หอนำนอแอแหน อันนี้อ่านเป็นอักษรนำ หอนำนอแล้วก็สระแอแหน เป็นชื่อพืชล้มลุกชนิดหนึ่งอยู่ในน้ำ ที่เรียกว่าจอกแหน ส่วนอีกคำหนึ่ง อ่านว่าแหน หอสระแอ หอแอแห แหนอ แหน มีตัวสะกด นอหนูเป็นตัวสะกด อย่างเช่น อำเภอแม่ทะ มีบ้านท่าแหน อันนี้อ่านว่าแหน หวงแหน เฝ้าแหน แห่แหน ออกเสียงคนละอย่างกัน แต่เขียนเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราก็ต้องดูด้วย ถ้าเจตนาให้เป็นพืช ก็ต้องอ่านว่าแหน แต่ถ้าเราเฝ้าห่วงแหน หวงแหน แห่แหน ก็ใช้คำว่าแหน ออกเสียงคนละอย่าง หรือคำที่สอง คำว่า สระ ถ้าสระแปลว่า แอ่งน้ำ สระผม อย่างเงี้ย สระผม สระน้ำ แอ่งน้ำ แต่ถ้าออกเสียงว่า สระ หมายถึงตัวอักษรที่ใช้แทนเสียงแท้เอาไปประกอบกับพยัญชนะ ก็คือสระ นี่คือลักษณะของการออกเสียงครับว่าจริงๆกันแล้วเราต้องดูด้วยว่าเจตนาเขาไปว่ายน้ำในสระ เขาไปสระผมสระอะสระอาเราก็ต้องออกเสียงได้อย่างถูกต้องกันด้วยนี่คือรูปเดียวกันแต่ออกเสียงไม่เหมือนกัน เช่นเดียวกับคำว่าเพลากับเพลาที่ยกตัวอย่างไปสักครู่นี้คำว่าเพลา อ่านว่าเพลา ควบกล้ำ เป็นแกนสำหรับสอดในดุมรถดุมล้อ ส่วนเพลาแปลว่าเวลาออกเสียงคนละอย่างครับถึงแม้จะเขียนเหมือนกัน คำที่สองก็เช่นเดียวกันคำแรกอ่านว่าแขมมอม้าเป็นตัวสะกดในแม่กมแขมเป็นชื่อไม้ชนิดหนึ่งไม้ล้มลุกชนิดหนึ่งเช่น หญ้าแฝกหญ้าแขมแฝกแขม ส่วนคำที่สองอ่านว่าขแม แปลว่าชาวเขมรนี่คนละความหมายแล้ว เราก็ต้องออกเสียงเราก็ต้องดูบริบทด้วยดูเนื้อความประกอบว่าเจตนาต้องการให้มันอ่านอย่างไรจึงจะอ่านถูกต้องลักษณะของคำพ้องรูปเนี่ยจะมีปัญหาในการอ่านเสมอว่าเราจะอ่านอย่างไรจึงจะถูกต้องหรือเช่นเดียวกันนี่ ปักเป้า ปักกระเป้า ถ้าปักเป้าเป็นชื่อว่าวชนิดหนึ่งว่าวปักเป้า เหมือนรูปตัวอย่างว่าวที่เราเล่นกันว่าวปักเป้า แต่ถ้าเป็นปลาที่เวลามันพองตัวมันจะมีหนามแหลมๆๆๆน่ารักมากเรียกว่าปลาปักกระเป้า เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเรียกได้อย่างถูกต้องว่าจะเรียกว่าปักเป้าหรือปักกระเป้าหรืออาจจะมีคำอื่นๆที่เป็นคำพ้องรูปเช่น กรี ตรงนี้ก็ออกเสียงได้สองแบบ ออกเสียงได้สองแบบ ถ้าออกเสียงว่ากะรี ออกเสียงว่ากะรี แปลว่าช้างครับ แปลว่าช้าง แต่ถ้าออกเสียงว่ากรีควบกล้ำ ก็คือส่วนหัวแหลมของกุ้ง ชาวบ้านต้องรู้จักกุ้งนะครับ กุ้งเวลาหัวแหลมๆของมันมันจะมีตัวแหลมๆคล้ายๆดาบคล้ายๆฟันที่แหลมๆออกมาที่เวลามันโดนทิ่มๆเรามันจะเจ็บนั่นแหละคือกรีส่วนหัวแหลมของกุ้งแต่ถ้าอ่านว่ากะรีแปลว่าช้าง นี่เราออกเสียงได้สองแบบเช่นเดียวกันเขียนเหมือนกันแต่ออกเสียงแตกต่างกัน หรือตัวอย่างเช่น คำนี้ก็ออกเสียงได้สองแบบเช่นเดียวกัน แบบที่หนึ่งกับแบบที่สอง ออกเสียงว่าปรักกับปรัก ถ้าออกเสียงว่าปรัก แปลว่าเงิน เครื่องเงินนะรู้จักคำว่าเงินเนาะนักเรียนจ๋าปรักแปลว่าเงิน ส่วนปะรักเราใช้ควบคู่กับปะรักหักพัง ถ้ามันปะรักหักพัง ต้องออกว่าปะรัก ปะรักหักพัง แต่ถ้าปรักเป็นเงิน ออกเสียงควบกล้ำ ก็จะออกเสียงแตกต่างกัน นี่คือคำพ้องรูปครับ รูปเดียวกัน แต่เวลาเราออกเสียง ออกเสียงแตกต่างกัน ต้องดูบริบทในการอ่านกันด้วย ชนิดที่หนึ่งผ่านไปนะครับ พ้องรูป คำที่รูปเดียวกัน แต่ออกเสียงต่างกัน ความหมายต่างกัน คำพ้องลักษณะที่สอง เราเรียกว่าคำพ้องเสียง พ้องเสียง ต้องอ่านออกเสียงเหมือนกัน แต่เขียนต่างกัน ความหมายต่างกัน มันเขียนต่างกัน แต่ออกเสียงเหมือนกัน ความหมายต่างกัน เราเรียกว่าพ้องเสียง ขอให้มันออกเสียงเหมือนกันเถอะ เขียนต่างกันแต่ออกเสียงเหมือนกัน เพราะฉะนั้นความหมายมันก็ต้องต่างกันไปด้วย คำพ้องรูป รูปเดียวกัน แต่ออกเสียงต่างกัน ความหมายต่างกัน คำพ้องเสียง เสียงเหมือนกัน แต่เขียนต่างกัน ความหมายต่างกันไปด้วย เราต้องรู้จักคำศัพท์เยอะๆ เช่นตัวอย่างคำพ้องเสียง ออกเสียงเหมือนกัน เช่นคำแรก จันทร์ ก็คือลูกจันทร์ ลูกจันทร์หรือว่าผลจันทร์ เป็นผลไม้ที่สุกเหลืองหอม เราเรียกว่าลูกจันทร์ จันทร์ธรรมดาธรรมดา จอไม้หันอากาศนอ จันทร์ที่สอง จันทนะ นอหนูการันต์ เป็นต้นไม้เนื้อหอมชนิดหนึ่ง เรานิยมนำไม้เนื้อหอมนี้มาทำดอกไม้จันทน์ เวลาเราไปงานขาวดำ เขาจะแจกดอกไม้จันทน์ในเวลาไปวางเคารพศพ เราใช้ไม้จันทน์ครับ จันทน์ตรงนี้ครับ ดอกไม้จันทน์ ใครอยากได้ก็บอกนะ จะจัดให้ <laughs> จะเอาพวงแบบไหน ดอกไม้จันทน์ครับ จันทน์ตรงนี้จันทนะ เป็นต้นไม้ที่มีเนื้อหอม มีดอกและมีผล มีกลิ่นหอม ต้นจันทน์ หรือจันทน์คำที่สาม จันทระ อันนี้คือดวงจันทร์ครับ ดวงจันทร์ วันจันทร์ หรือจันทร์คำที่สี่ จันทร์ตรงนี้แปลว่าความประพฤติ เช่น จรรยา จรรยาบรรณ อย่างเงี้ย จันทร์แปลว่าความประพฤติ นอกจากนี้ยังมีจันทร์ตัวอื่นอีก เช่น จันทร์ จันทร์ตรงนี้ หมายถึงน้ำเมา ก็คือเหล้า น้ำจันทน์ อย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นออกเสียงจันทร์ จันทร์ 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 ออกเสียงเหมือนกัน เขียนต่างกัน ความหมายต่างกัน นี่เราเรียกว่าคำพ้องเสียง หรือคำว่าโจทก์ โจทก์ โจทก์คำที่หนึ่ง เราจะใช้ในกรณีที่มีเรื่องราวกล่าวขานโจษจัน เราจะเจอคำว่าโจษจัน คำนี้จะเจอในคำว่าโจษจัน เราจะเจอคำศัพท์เขาโจษจันกันเรื่องอะไร โจษจัน เราจะเจอคำนี้ในทองนองที่ว่ากล่าวขานโจษจันเล่าลือ หรือกรณีที่สอง โจทก์จำเลย เราจะใช้คำนี้ครับ เวลาเราไปฟ้องต่อศาลผู้กล่าวหาเราเรียกว่าโจทก์ โจทก์กอไก่การัน หรือเราจะทำข้อสอบ เราจะต้องมีโจทย์ ก็คือคำถามในวิชาเรียน โจทย์คำนี้ก็เขียนยอยักษ์การัน เพราะฉะนั้นสามคำออกเสียงว่าโจทก์ โจทก์ โจทก์ ตัวสะกดในแม่กดเหมือนกันทั้งหมด แต่เขียนต่างกัน ความหมายก็ต่างกันด้วย หรือคำว่าพัน พันก็เช่นเดียวกัน พันคำแรกครับ หมายถึงจำนวน 10 ร้อย ก็คือ 10 ร้อยก็เท่ากับ 1,000 หรือการมัดโดยรอบก็คือการพัน ส่วนพันมีทอทงการัน แปลว่าผูกมัด เราจะใช้ในกับคำศัพท์ว่าสัมพันธ์ ส่วนคำว่าพัน ทอทงสระอุการัน หมายถึงเชื้อสายเหล่ากอ เผ่าพันธุ์ สืบพันธุ์ พืชพันธุ์ เราจะใช้พอพันอย่างนี้ หรือคำว่าพันรอหันนอเณร พันแปลว่าสีผิว ปกติเราจะใช้คู่กับคำว่า ผิวพรรณ ผ่องพรรณ นี่เราจะใช้ตัวนี้ เพราะว่าพรรณแปลว่าสีผิว เมื่อนำไปขยาย ผ่องพรรณผู้มีผิวพรรณผุดผ่องลักษณะอย่างนี้ ส่วนพันตรงสุดท้ายแปลว่าสิ่งของ เช่น พัสดุภัณฑ์ อย่างเงี้ย คารุภัณฑ์ คุรุภัณฑ์ อย่างเงี้ย พันตัวนี้แปลว่าสิ่งของ เพราะฉะนั้นออกเสียงว่าพันเหมือนกันทั้งหมด แต่ความหมายไม่เหมือนกันครับ ความหมายแตกต่างกัน นี่เราเรียกว่าคำพ้องเสียง แต่เขียนต่างกัน ความหมายต่างกัน พ้องแค่เสียง ไม่ได้พ้องรูป ไม่ได้พ้องความหมาย สองลักษณะแล้วนะครับที่เรารู้จักกัน 1. พ้องรูป เขียนเหมือนกัน ออกเสียงต่างกัน ความหมายต่างกัน 2. พ้องเสียง เสียงเหมือนกัน แต่เขียนกับความหมายคนละอย่างกัน นี่เราเรียกว่าพ้องรูปพ้องเสียง หรือตัวอย่างคำว่าสันก็เช่นเดียวกัน สันที่แปลว่าแนวที่สูงขึ้น แนวที่สูงขึ้น สันตรงนี้แปลว่าแนวที่สูงขึ้น เช่น สันเขา สันจมูก สันจมูกของเราก็เป็นแนวที่สูงขึ้น เช่นเดียวกัน ส่วนคำที่สอง คำว่าสันตรงนี้ สันตรงนี้ ขอแก้ไขความหมายนิดนึง สันตรงนี้ความหมายจริงๆก็แปลว่าสุขสงบครับ แปลว่าสุขหรือสงบครับ สันตรงนี้แปลว่าสุขสงบ ใช้ในกรณีว่าสุขสันต์อย่างเงี้ยสุขสันต์ก็คือสุขสงบ เพราะฉะนั้นความหมายก็จะอีกแบบหนึ่ง หรือสรรคำต่อไป สรรตรงนี้แปลว่าคัดหรือเลือก เช่นเลือกสรรคัดสรร ส่วนคำว่าสรรคอควายการัน สรรสร้าง สร้างสรร ส่วนคำว่าสรรคำสุดท้ายแปลว่าป่า ใช้ประกบกับคำว่าไพรสัน พนาสันอย่างเงี้ยเป็นคำซ้อนนะครับคำว่าไพรสัน ไพรก็แปลว่าป่า ไพรสัน พระนาสันอย่างเงี้ยเป็นคำซ้อนความหมายเดียวกันครับ แปลว่าป่าเหมือนกัน เพราะฉะนั้นนี่คือลักษณะออกเสียงเหมือนกัน เขียนต่างกัน ความหมายก็ต่างกันไปด้วย ก็เป็นลักษณะของคำพ้องที่เราเรียกกันว่าพ้องเสียงครับ ลักษณะที่อีกตัวหนึ่งที่มันมาจากเอาคำพ้องรูปและก็คำพ้องเสียงมาผสมประสานกัน ก็คือคำที่พ้องทั้งรูป คำที่พ้องทั้งเสียง มีทั้งรูปและเสียงเหมือนกัน แต่ความหมายแตกต่างกันครับ เขียนเหมือนกัน ออกเสียงเหมือนกัน แต่ความหมายแตกต่างกัน คำพ้องทั้งรูปและพ้องทั้งเสียง ดังเมื่อกี้ที่บอกว่ามันจะเหมือนกันทั้งรูป แล้วก็เหมือนกันทั้งการออกเสียง แต่ความหมายแตกต่างกัน เพราะฉะนั้นเราจะมีลักษณะของการสังเกตว่าคำที่เหมือนกันทั้งรูป และคำที่เหมือนกันทั้งเสียง มีสิ่งที่เราได้สังเกตก็คือ 1. เขียนเหมือนกัน 2. ออกเสียงเหมือนกัน แต่สิ่งที่ไม่เหมือนกันก็คือความหมายนั่นเอง มันเขียนเหมือนกัน ออกเสียงเหมือนกัน แต่ความหมายต่างกันครับ ลักษณะของคำนี้ตัวอย่างแรกคำว่าขัน ขันตรงนี้เราสามารถที่จะตีความได้หลายความหมาย ทั้งที่มันเขียนเหมือนกัน ออกเสียงเหมือนกัน ออกเสียงว่าขัน ความหมายที่หนึ่งคืออะไร ความหมายที่หนึ่งแปลว่า ภาชนะสำหรับตักหรือใส่น้ำ ความหมายที่สองแปลว่าทำให้ตึงหรือทำให้แน่น ด้วยวิธีการหมุนเข้าไปเช่นขันน็อต หรือความหมายอาการร้องเป็นเสียงอย่างหนึ่งของไก่ที่เรียกว่าไก่ขัน หรือความหมายอีกความหนึ่งก็คือหัวเราะ หรือรู้สึกตลก เช่นขำขัน หรือเรื่องขัน คำว่าขัน เขียนเหมือนกัน รูปเดียวกัน แต่ความหมายแตกต่างกันครับ เขียนเหมือนกัน เสียงเดียวกัน แต่รูปเหมือนกัน แต่ความหมายแตกต่างกัน หรือตัวอย่างคำว่าแกะ ก็หมายถึงชื่อสัตว์สี่เท้าประเภทหนึ่ง หรือการเอาเล็บมือค่อยๆ แกะเพื่อให้หลุดออก มีความหมายแตกต่างกัน หรือคำว่ากา กา ความหมายหนึ่งก็เป็นชื่อนกชนิดหนึ่ง ก็คือนกกา ชื่อดาวชนิดหนึ่ง ดาวกา ชื่อปลาชนิดหนึ่ง ปลากา ภาชนะสำหรับใส่น้ำก็คือกาน้ำ คำกำกับปีของทางภาคเหนือของเรา ปีกา หรือว่าทำเป็นรูปเครื่องหมายกากบาทเรียกว่ากา ลองสังเกตดูความหมายเยอะแยะเลย คำคำเดียว เขียนเหมือนกัน ออกเสียงเหมือนกัน แต่ความหมายแตกต่างกัน อันนี้เราเรียกว่าพ้องทั้งรูปพ้องทั้งเสียง แต่ไม่พ้องความหมาย มันจะอยู่ในกลุ่มของคำพ้องรูป คำพ้องเสียง อันนี้เอามารวมกันคือพ้องทั้งรูปทั้งเสียงแต่ไม่พ้องความหมาย คำพ้องลักษณะต่อไป คือคำพ้องความหมาย คำพ้องความหมายตรงนี้ เขียนต่างกัน อ่านต่างกัน พ้องความหมายตรงนี้จะเขียนต่างกัน ออกเสียงต่างกัน แต่ความหมายเดียวกัน เราจะมีหลักการสังเกตก็คือ คำพ้องความหมายทั้งเขียนต่างกัน ทั้งอ่านต่างกัน แต่ความหมายเดียวกัน เช่นกิน รับประทาน หรือแดก <laughs> แดกไม่สุภาพ หรือกัลยาณารีสุดาสมร หญิง ก็หมายความว่าเป็นผู้หญิงเหมือนกัน อย่างเงี้ย นี่คือลักษณะของคำที่เรียกว่าคำพ้องความหมาย เพราะฉะนั้นเราก็เลยมีหลักการสังเกตดูว่ามันต้องเขียนต่างกัน มันต้องอ่านต่างกัน แต่สุดท้ายความหมายเดียวกัน อย่างเช่นตัวอย่างคำแรกครับ ตัวอย่างว่าพระอาทิตย์ นักเรียนลองสังเกตดูนะครับ คำว่าพระอาทิตย์ ความหมายของคำว่าพระอาทิตย์ คำต่างๆ มีเยอะต่อเยอะแยะ ทินกร ทิวากร ภาสกร ภากร ระวี ระพี ทไง ตะวัน อาภากร อังสุมาลี อังสุมาลินก็ได้ สุริยะ สุริยา สุริยัน สุริยนต์ สุริยง ภานุ ภานุมาศ อุศนากร ทยุมณี อหัสกร พรมัน ประภากร รังสิมัน รังสีมา รำไพ นักเรียนลองสังเกตดู คำต่างๆ เหล่านี้ แปลว่าพระอาทิตย์ ออกเสียงต่างกัน เขียนต่างกัน แต่ความหมายเหมือนกัน คำที่มีความหมายเหมือนกัน เรียกว่าคำพ้องความหมาย หรือบางครั้งเราเรียกว่าคำไวยพจน์ คำไวยพจน์คือคำที่มีความหมายเหมือนกัน คำพ้องความหมายนั่นเอง เพราะฉะนั้นคำพ้องความหมายจะมีศัพท์เรียกเฉพาะอีกอย่างหนึ่งว่าคำไวยพจน์ เขียนต่างกัน อ่านต่างกัน แต่ความหมายเหมือนเดียวกัน เราเรียกว่าคำพ้องความหมายหรือคำไวยพจน์ อย่างเช่นตัวอย่างพระอาทิตย์ นักเรียนลองสังเกตดูนะครับ คำว่าพระอาทิตย์ มีคำศัพท์เยอะต่อเยอะแยะ เผื่อชาวบ้านเอาไปตั้งชื่อ ใครจะเปลี่ยนชื่อตนเองก็ไปเปลี่ยนได้ ชื่อทินกร เชยไหม ชื่อทิวากร เออ ค่อยยังชั่วเพราะขึ้น ภาสกรก็มีคนแล้ว ภากรก็มีชื่อ มีชื่อคนละ ทินกร ทิวากร ภาสกร ภากร ละวี ละพี แต่คงไม่มีใครไปตั้งชื่อว่าเด็กชายทางไหน <laughs> เด็กชายทางไหน คงไม่มีอะ ทางไหนแปลว่าพระอาทิตย์ ทางแหงแปลว่าพระจันทร์ คงไม่มีใครไปตั้งชื่อว่าเด็กชายทางไหน เด็กหญิงทางแหง มันเป็นคำเขมรครับ แปลว่าพระอาทิตย์ เออ คนชื่อตะวันมี
ทางหงันครับ
<laughs> คนชื่ออภากรมี คนชื่ออังสุมาลี อังสุมาลินมี สุริยะ สุริยา สุริยัน สุริยนต์ สุริยงมี ภานุ ภานุมาศมี แต่คนชื่ออุศนากรหายากครับ เออ อันนี้เพราะนะ เพราะนะ ชื่ออะไร ชื่ออุศนกร อย่างเงี้ย เอาไปตั้งชื่อได้ ชื่ออะไร ชื่อทยุมณี แปลว่าอะไร แปลว่าพระอาทิตย์ อหัสกร อย่างเงี้ย ชื่อพรมัน อย่างเงี้ย ประภากรนี่มี เคยเห็น รังสีมันเคยมี รังสีมาก็มี รังสีมา รังสีมันส่วนมากจะตั้งชื่อผู้ชาย รังสีมาส่วนมากจะตั้งชื่อผู้หญิง รำไพอย่างเงี้ยอาจจะเป็นได้ทั้งผู้ชายผู้หญิงก็ได้ นี่คือคำศัพท์ คำไวยพจน์ คำพ้องความหมาย คำที่มีความหมายเดียวกัน หรือคำที่แปลว่าพระจันทร์ แข เมื่อกี้เป็นคำเขมร ทางไหง ทางแหง แข อย่างเงี้ย รัชนีกรนี่แปลว่าพระจันทร์ บุหลัน นิสากร เดือน ศศิ ศศิธร โสม กัสสากร นิสาบดี ศิวเสขร อินทุ วิทู มาศ รัชนี มาศ สอเสือ แปลว่าเดือนนะครับ ทวาทศมาส คริสต์มาส ถ้าสอศาลาสะกดแปลว่าทองนะ เพราะฉะนั้นต้องดูรูปคำด้วย เพราะฉะนั้นชื่อพระจันทร์ก็สวยเยอะนะ ท้องฟ้าอย่างเงี้ย ก็เป็นคำที่พ้องความหมาย ความหมายเดียวกันที่แปลว่าท้องฟ้า แผ่นดินก็มีเยอะเหมือนกัน คำที่แปลว่าแผ่นดิน คำที่แปลว่าภูเขา คำที่แปลว่าป่า เหมือนที่ยกตัวอย่างเมื่อสักครู่นี้ คำว่าไพรกับสัน ไพสัน อย่างเงี้ย เอามาเชื่อมต่อกัน คำศัพท์ที่แปลว่าพระพุทธเจ้า ทองคำทองคำเมื่อกี้ที่แปลว่ามาศแปลว่าทองคำอย่างเงี้ยนะสุวรรณแปลว่าทองสุพรรณบุรีจังหวัดแห่งทองคำเพราะสุพรรณแปลว่าทองสุพรรณบุรีก็แปลว่าเมืองแห่งทองคำกาญจนบุรีก็แปลว่าเมืองแห่งทองคำอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นนี่แปลว่าทองสุวรรณแปลว่าทองสุพรรณก็แปลว่าทอง เพราะฉะนั้นใครที่ชื่อมีสุวรรณประกอบแปลว่าคนนั้นน่ะมีคำว่าทองประกอบอยู่ด้วย คำว่าเงินเมื่อกี้ยกตัวอย่างคำว่าปรักแปลว่าเงิน ชื่อรัชตะรัชดาหิรันรัชตะนี่ก็แปลว่าเงินคำศัพท์แปลว่าน้ำ คำศัพท์แปลว่าไฟแปลว่าลมแปลว่าเมืองมีเยอะนะครับคำศัพท์แปลว่าผู้หญิงยิ่งเยอะเลย ก็มีเยอะใครจะไปเปลี่ยนชื่อยังไงก็ดูได้นะครับเดี๋ยวเอกสารนี้คุณจะส่งให้นักเรียนอีกรอบหนึ่งนะครับเพื่อนักเรียนจะได้เอาไปอ่านทบทวนว่าคำศัพท์ต่างๆนั้นมีอะไรกันบ้างนักเรียนดูจากหน้าจอแล้วบางทีอาจจะไม่ทันได้อ่านเดี๋ยวจะส่งไฟล์ให้นักเรียนไปอีกครั้งหนึ่งจะได้เอาไปทบทวนคำศัพท์แปลว่าพระเจ้าแผ่นดิน คำศัพท์ที่ แปลว่าดอกไม้อาบุผาบุษบาโกสุมมาลีอย่างเช่นใครที่ชื่อสุวรรณมาลีนางเอกอีกคนหนึ่งในเรื่องพระอภัยมณีนางสุวรรณมาลีสุวรรณแปลว่าทองมาลีแปลว่าดอกไม้สุวรรณมาลีก็แปลว่าดอกทอง <laughs> เหมือนกับคนชื่อผกาแปลว่าดอกไม้ ผกามาศอย่างเงี้ยผกาแปลว่าดอกไม้มาศแปลว่าทองผกามาศก็ อีดอกทอง <laughs> คำศัพท์มันแปลว่าอย่างเงี้ยแล้วเราจะให้มันแปลว่าอย่างไรล่ะ พระอิศวร จะมีคำศัพท์น่าสนใจอันนี้พระพรหมพระสุรัสวดีพระวิษณุพระอินทร์พระอินทร์นี่แหละพระอินทร์เนี่ยถ้าใครไปอ่านประวัติของพระอินทร์นะก็จะเห็นชื่อของพระอินทร์อยู่ชื่อหนึ่งคือชื่อนี้ สหัสโยนี โยนีหมายถึงหอยของผู้หญิง <laughs> หอยผู้หญิงนะก็คืออวัยวะเพศของผู้หญิงอ่ะ พระอินทร์ไปเป็นชู้กับเมียของพระฤาษี
ฮะครู ฮะ
<laughs> ห้ามเอ่ยห้ามเอ่ยห้ามเอ่ยว่าหอ
โยคีหรือเปล่าครูโยคีสี่วงกลมเปล่า
อะไรนะ อะไรนะ
มันคือสิ่งนั้นสินะ
อะไร
โยนีหมายถึงอวัยวะเพศของผู้หญิงพระอินทร์ไปมีชู้กับเมียของฤาษี เลยฤาษีก็เลยสาปให้ของผู้หญิงติดตัวพระอินทร์ 1,000 สหัสสะแปลว่าพัน พระอินทร์เลยสาปให้หอยของผู้หญิงติดเนื้อตัวของพระอินทร์ 1,000 อัน <laughs> พระอินทร์ไปไหนก็อายเขาอะ
เฮ้ย เฮ้ย
มีของผู้หญิงติดตัว
มันก็ดีดิครู
ฮะ
เฮ้ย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 
มันก็ดีดิครูไม่ต้องหาแฟน
เฮ้ย เฮ้ย
น่าเกลียด
อย่า อย่า
น่าเกลียด
สุดยอดไปเลย
โทษนะครับไอเนี้ย
พระอินทร์ก็เกิดความอาย
มัน
พระอินทร์ก็เกิดความอาย ก็เลยไปขอพระฤาษีมั้ง ให้พระฤาษีนะเปลี่ยนจากโยนีให้กลายเป็นนัยตาซะ รูปร่างหน้าตา ให้เปลี่ยนเป็นนัยตา พระอินทร์ก็เลยได้ชื่ออีกชื่อหนึ่งว่าสหัสนัย หรือว่าผู้มีพันตา แทนที่จะเป็นผู้มีพันหอย ก็กลายเป็นผู้มีพันตา <laughs> ผู้มีพันตา เสร็จแล้วก็ให้เอามารวมกันไว้ที่หน้าผาก อย่างเงี้ย พระอินทร์เลยมีสามตา ที่จริงแล้วมันมีพันตาหรือพันหอย แต่เอามารวมที่หน้าผากหนึ่งตา ก็รวมเป็นสามตากับปกติอย่างเงี้ย อันนี้ลองไปอ่านดูประวัติของพระอินทร์ว่ามีความเป็นมากันอย่างไร <laughs> นี่คือคำศัพท์ที่แปลว่าคำพ้องความหมาย เขียนต่างกัน อ่านต่างกัน แต่ความหมายเหมือนกันเยอะต่อเยอะแยะนะครับ นักเรียนกลับไปอ่าน จะส่งให้นักเรียนเอาไปอ่านนะครับ จะให้นักเรียนเอาไปอ่านกัน เดี๋ยวสักครู่หนึ่งเมื่อหมดชั่วโมงแล้ว จะส่งไฟล์นี้ให้นักเรียนเอาไปทบทวนนะครับ เพราะว่าตอนนี้เหลือบมองเวลาแล้ว เวลาใกล้จะหมดไปแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเอกสารนี้จะส่งให้นักเรียนไปอ่านเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องของคำพ้อง ให้นักเรียนไปดูนะครับว่าคำศัพท์แต่ละคำแต่ละคำมีคำไหนบ้างแปลว่าอะไร คำพ้องคำที่มีความหมายเหมือนกัน คำที่เขียนเหมือนกัน คำที่อ่านเหมือนกันอย่างเงี้ย ลักษณะของคำพ้องทั้ง 3 ชนิดนี้ นักเรียนไปอ่านไปทบทวนดูก็แล้วกันนะครับ แล้วครูจะส่งเอกสารให้กับนักเรียนเพิ่มเติมนะครับ โอเคนะครับ วันนี้นำเรื่องคำพ้องมาบอกกล่าวนักเรียนกัน นักเรียนกลับไปอ่านทบทวนในเอกสารที่ส่งให้ วันนี้สวัสดีทุกคนครับ สวัสดีครับ